ธุรกิจเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลที่ผ่านมาเนี่ย ล้มเหลว นะฮะ ในต่างประเทศเองก็ล้มเหลวล้มละลายกันซะหมดมันก็กระทบถึงธุรกิจดิจิทัลในประเทศไทยด้วย งั้นการที่คุณเศรษฐามากระตุ้นพรรคเพื่อไทยมากระตุ้น นะธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย หลายคนอาจจะยึดโยงหรือเชื่อมโยงไปว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจของตัวเองหรือไม่เพราะว่าในพระราชกำหนด การประกอบการสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย ปีหกหนึ่งนะครับมาตราสี่สิบสี่เขาระบุไว้ชัดเจนว่า ห้ามบุคคลวงใน หรือพวกบุคคลที่มีข้อมูล insider เนี่ย ดำเนินการนะครับคุณเศรษฐาแม้ว่าจะโอนหุ้นเนี่ยกับลูกสาวไปแล้วแต่ว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันไง แน่นอนเขารู้ข้อมูล insider กันอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องความผิดทางกฎหมายนะครับมีกฎหมาย บัญญัติอยู่เป็นความผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญา งั้นเรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องแค่ สัญญาว่าจะให้อย่างที่หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับซึ่งเรื่องนั้นเป็นหน้าที่ของกกตที่ต้องวินิจฉัย ตามมาตราห้าสิบเจ็ดของพรบเลือกตั้งด้วยนะครับว่าการแจกเงินดังกล่าวเนี่ยซึ่งต้องใช้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลเนี่ย ที่มาของแหล่งเงินมาจากไหนเอามาใช้แล้วเนี่ยก่อให้เกิดผลประโยชน์หรือผลกระทบใดๆต่อสังคมต่อเศรษฐกิจของประเทศจะผิดต่อพรบวินัยการเงินการคลังปีหกหนึ่งหรือไม่ ผิดต่อผิดต่อพรบวิธีงบประมาณปีหกหนึ่งหรือไม่นั้นเป็นภาระหน้าที่ที่กกตต้องดำเนินการหากกกตวินิจฉัยว่าอาจจะเข้าข่ายนะครับ ก็ต้องแจ้งไปยังคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองตามมาตรายี่สิบสองของพรบพรรคการเมือง ว่าให้ดำเนินให้หยุดดำเนินการเรื่องดังกล่าวเสีย แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้อง นี่เป็นบทบาทและภารกิจของกกต นะครับและนายทะเบียนพรรคการเมืองที่จะต้องดำเนินการ ไม่ใช่ว่าพอตัวเองวินิจฉัยว่าไม่เข้าข่ายมาตราเจ็ดสิบสามอนุมาตราหนึ่งแล้วก็จบ อย่าลืมนะครับว่าในอดีตเนี่ยเคยมีการใช้ นโยบายประชานิยมแบบสุดขั้ว อาทิเช่นการรับจำนำข้าวแล้วก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคมไทยเศรษฐกิจไทยมหาศาล กกตไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรต่อเรื่องนี้เหล่านี้เลย งั้นในวันนี้เนี่ยผมจึงต้องมาร้องให้กกตได้ดำเนินการตามกฎหมายวินิจฉัยให้ตรงไปตรงมา ถ้าผิดก็ว่าเป็นตามผิดถ้าไม่ผิดก็ว่ากันไปตามไม่ผิด นะครับแล้วก็ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายอย่าลืมนะครับว่าในกฎหมายกำหนดให้ คณะกรรมการการเลือกตั้งเลขาธิการรวมทั้งผู้อำนวยการ จัดการเลือกตั้ง เป็นนะครับเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญางั้นถ้าท่านทำผิดอาจจะถูกลงโทษอาจจะถูกฟ้องร้องอาจจะถูกดำเนินคดีได้ด้วย